พัฒนาวิชาการงานล้ำค่า
วิทยาศาสตร์เสริมเพิ่มสมอง
งานเคมีชีววิทย์ฟิสิกส์รอง
แผ่นดินทองของไทยให้ร่มเย็น ซา
วัด
ดี
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทน
Science Show
มาจากโรงเรียนเพ็ญพิทยาคม อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันใจสวยผู้พิทักษ์ปัญหา
สวัสดีครับกับผมน้องโดนัทผู้ขี้เล่นและสงสัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันอิ๋วสาวน้อยจิตอาสาค่ะ
เดี๋ยววันนี้ใจสวยจะพาอิ๋วและน้องโดนัทไปทัวร์สวนสนุกกันนะคะ
เราจะไปกันทำไมเหรอคะใจสวย
นั่นน่ะสิเราจะไปทำไมกันเหรอครับ
เอ๊ะ ทุกคนเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า ใจสวยจะพาไปทำอะไรที่สวนสนุก อิ๋วและน้องโดนัทพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ว้าว ที่นี่มีเครื่องเล่นน่าสนุกเยอะเลย
นั่นน่ะสิน้องโดนัทงั้นเราไปเล่นกันเลยไหมคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคน ทุกคนเห็นไวกิ้งนั้นไหม
เป็นสีใจสวย
ทำไมล่ะครับ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่มีคนเล่นไวกิ้งและไวกิ้งขึ้นสูงทำไมคนที่นั่งเครื่องเล่นไม่ตกลงมา
ชักสงสัยแล้วสิ
งั้นใจสวยช่วยอธิบายให้พวกเราเข้าใจหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นเราไปเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ การทดลองนี้มีชื่อว่าเหวี่ยงหัวหมุน
ว้าวเหวี่ยงหัวหมุน
ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะคะ น้องโดนัทรบกวนช่วยใจสวยแนะนำอุปกรณ์หน่อยค่ะ
ได้เลยครับ วัสดุอุปกรณ์ของพวกเรามีดังนี้ครับ ถังน้ำเชือกและน้ำสีครับ
ขอบคุณค่ะน้องโดนัทอิ๋วช่วยทำการทดลองด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะอิ๋วจะช่วยใจสวยทำการทดลองค่ะ
อย่างแรกนะคะ เราจะมาเชือกติดกับถังค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำน้ำสีเทลงไปในถังค่ะ น้องโดนัทช่วยรบกวนเทน้ำสีให้ใจสวยหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการเหวี่ยงค่ะ
อิ๋วขออาสาเป็นคนเหวี่ยงเองค่ะ
ได้เลยค่ะอิ๋วเดี๋ยวเราจะไปเหวี่ยงกันเลยค่ะ
ต่อไปเราจะทำการเหวี่ยงแล้วนะคะ ใจสวยกับน้องโดนัทพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอิ๋วจะทำการเหวี่ยงแล้วค่ะ
เอ๊ะทำไมตอนเบี่ยงน้ำถึงไม่หกออกล่ะครับ
เดี๋ยวใจสวยจะอธิบายให้ฟังเองค่ะ แต่ก่อนอธิบายใจสวยขอเชิญเพื่อนร่วมโลกมาพิสูจน์ให้ดูอีกรอบค่ะ
ที่นี่ที่ไหนกัน
เพื่อนร่วมโลกของใจสวยมีชื่อว่าไอติมค่ะ สวัสดีค่ะไอติม พร้อมทำการเหวี่ยงหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับผม
เริ่มเหวี่ยงเลยค่ะ
เอ๊ะ ทำไมผมสงสัยจังว่าในขณะที่เหวี่ยงน้ำทำไมน้ำมันถึงไม่หก
เดี๋ยวใจสวยจะอธิบายให้ฟังเองค่ะ
เดี๋ยวอีจะช่วยใจสวยอธิบายด้วยค่ะ การที่น้ำไม่หกเกิดจากแรงหนีศูนย์กลางค่ะ
เอ๊ะแรงหนีศูนย์กลางคืออะไรหรอครับอิ๋ว
แรงหนีศูนย์กลางคือแรงที่พยายามดึงวัตถุที่เคลื่อนที่ออกเป็นวงกลมไปจากศูนย์กลาง แรงนี้เกิดจากความเฉื่อยที่พยายามเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง และต่อต้านจากการถูกบังคับให้เคลื่อนที่โค้งเป็นวงกลม วัตถุต่างๆ จึงเคลื่อนที่หนีศูนย์กลางค่ะ
ดังนั้นการที่เราเหวี่ยงเชือกทำให้เกิดแรงหนีศูนย์กลาง จึงทำให้น้ำในถังไม่หกออกค่ะ
ทุกคนรู้ไหมครับว่ามนุษย์เราสามารถใช้ประโยชน์จากแรงหนีศูนย์กลางได้มากมาย ตั้งแต่ข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น เครื่องซักผ้า เครื่องปั๊มน้ำ และเครื่องเล่นในสวนสนุกที่พวกเรารู้จักและคุ้นเคยครับ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ
ในที่สุดพวกเราก็หายสงสัยกันสักทีนะคะ
พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนเพ็ญพิทยาคม ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ